ยินดีต้อนรับนะคะ เชื่อมั่นว่าวันนี้นะคะทุกทุกท่านจะได้ร่วมพูดคุยกันนะคะ ที่บรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเองสบายๆแบบ แน่นอนว่านอกจากจะสร้างชื่อเสียงนะคะให้กับประเทศไทยแล้วนะคะ แน่นอนว่า สี่จุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นมูลค่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท และน้องเบกกี้นะคะติดอันดับ ห้า ของอินฟลูเอนเซอร์ที่สร้างมูลค่าสื่อมากที่สุดใน Instagram นะคะ มีผู้ติดตามถึง สามล้านสี่แสน follow ท่านภูมิธรรมคะ ต้องขออนุญาตนะคะ ให้ท่านภูมิธรรมได้กล่าวแสดง
สวัสดีครับ ผมมาที่นี่ประกบกับดาวรุ่งผมเป็นดาวหมองไปเลย ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องฟรีนน้องเบกกี้นะครับ เพราะว่า ประโยชน์ต่อที่ชาวไร่ชาวนาชาวไร่ชาวนาจะสามารถเดินหน้าต่อไปได้ มีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นแชมเปี้ยนในการที่จะขายขายสินค้าของเขา ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะท่านภูมิธรรมค่ะ เพื่อความหลากหลายอย่างเท่าเทียมและเพื่อโลกที่ยั่งยืนกับกระทรวงพาณิชย์นะคะ มาฟังเสียงจากศิลปินทั้งสองท่านกันบ้างดีกว่า แอบบอกนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับทุกท่านด้วย ว่าทั้งนะคะนะคะบางรายการในงานนี้แหละ Thailand Local บี ซี Plus ไปช่วยโปรโมทในซีรีส์ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วอย่าพลาดนะ ใครที่อยากรู้ว่าจะเป็นชิ้นไหนแน่นอนที่ได้โปรโมทต้องรีบช็อปก่อนใครนะคะ สวัสดีนะคะทั้งสองท่านด้วย อยากให้ได้พูดถึงค่ะว่าเป็นยังไงบ้างกับบรรยากาศในงานวันนี้นะคะ ที่เรามีสินค้าจาก
เป็นส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากๆ คือเดินผ่านแล้วก็เห็นบูธต่างๆ คือมันเป็นสินค้าของ เอส ดี จี แล้วแบบว่าที่เป็นของที่เอ่อรักสิ่งแวดล้อม รักโลก แบบว่าหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เข้ากับวัยรุ่นวัยรุ่นใหม่ ทุกคนใช้ได้ อยากให้ทุกคนลองมาใช้นะคะ แล้วก็ต้องต้องถือให้เอ่อ congratulation ของสมรสเท่าเทียมด้วยนะคะ เพราะว่า ทุกคนสู้มานานมากๆ แล้วก็เราทำได้แล้วนะคะ ใช่ก็ congratulations ค่ะ
กรี๊ดดังๆกรี๊ดมาได้นะคะ เออมาฟังความรู้สึกของน้องฟรีนกันบ้างดีกว่าเป็น
จริงๆฟรีนรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้นะคะ แล้วก็ รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งมาตลอดระหว่างการถ่ายทำซีรีส์เรื่องปิ่นภักดิ์ก็ได้เห็นเอ่อ local สินค้าที่หนูรู้สึกว่ามันเป็นสินค้าที่สามารถเข้ากับยุคสมัยตอนนี้ได้แล้วจริงๆ เพราะว่า เหมือนเขาปรับ ตามสมัยจริงๆ ให้เข้ากับคนเอ่อยุคเราแล้วก็วัยรุ่นตามเทรนนี่มากขึ้นตามกระแสมากขึ้นใช่รู้สึกว่าเข้าถึงง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยค่ะ แล้วก็เข้าใจง่ายมากๆ แล้วก็ที่สำคัญก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับสมรสเท่าเทียมรู้สึกว่า ใช่ก็ทุกคนทุกคนมีความเป็นมนุษย์เท่ากันหมดเลย แล้วก็ อยากให้ทุกคนแสดงความเป็นตัวตัวตนของตัวเอง แล้วก็ love yourself อยากเป็นอะไรก็สามารถเป็นได้เลย แล้วก็เราสู้กันมาเยอะมากจริงๆในที่สุดก็วันนี้เป็นวันของพวกเราทุกคนแล้วค่ะ
Love yourself be yourself นะคะ นอกจากนะคะ
ในนั้นจะมีซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเยอะมากๆตั้งแต่ อี พี แรกยัน อี พี สุดท้ายเลยก็อยากให้ทั้งคนไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศได้ลองดูว่าแบบว่าประเทศไทยมีของดีอะไรบ้าง ใช่ในซีรีส์ปิ่นภักดิ์ก็ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็ฝากปิ่นภักดิ์ด้วยนะคะ ทางช่อง Workpoint นะคะ วันที่ สี่ สิงหาคมค่ะ
อดใจรอนะคะ
เอ่องั้นเบกกี้ฝากเป็นภาษาอังกฤษละกันค่ะ ใช่ Uh, so uh, we're gonna have the series uh, The Loyal Pin coming soon. Um, we want you to look and see what, what we incorporated of the Thai culture that maybe you can also try and learn about, 'cause we also actually learned about it at the same time as well. And see you on the fourth of August on Workpoint T V channel.
เบกกี้พูดภาษาอังกฤษแล้วนะคะ ถ้าจะไม่ให้น้องเบกกี้นะคะ เชิญชวนนะคะนักช็อปรวมถึงแฟนคลับ International Tourism and Shoppers kindly join and shop here with the local S C G products here in the event, please.
Okay, yep. So guys, um, if you happen to come by here, so it'll be from today to the twenty-third, um, twenty-third of June, uh, you can come and try out the different Thai culture, the different things we try to incorporate in the Thai culture. And yeah, um, I think you also learn about, you also learn about the Thai culture as well. So if you have some time, don't forget to try, because there's lots of new healthcare and lots of new different things that I think would really, really, really work for you guys as well. Yeah, thank you.
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขอนำเข้าสู่การ